จากกรณีข่าวปลดฟ้าผ่ามิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ขณะกำลังประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม รอบไฟนอล ล่าสุดเอรินปิยธิดาได้ออกมาโพสต์แจงดราม่าดังกล่าวแล้ว จากกรณีข่าวที่สร้างความตกใจให้กับแฟนนางงาม เมื่อจู่ๆกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ก็ร่อนประกาศปลดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ต้องคืนมงกุฎและสายสะพายภายใน เจ็ด วัน โดยแถลงการระบุข้อความว่า วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องขอปลดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม เรียนผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเนื่องจากกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม มีความจำเป็นต้องปลดนางสาวปิยธิดาเสงหลวง มิสแกรนด์กำแพงเพชรประจำปี สองพันยี่สิบสาม ออกจากตำแหน่งเนื่องจากนางสาวยธิดาเสงหลวง ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่กองประกวดมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบกิจกรรม และเงื่อนไขที่ทางกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม กำหนดซึ่งขัดต่อภาพลักษณ์บริบทที่กองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ได้ตั้งไว้ ส่งผลให้นางสาวปิยธิดาเสงหลวงขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม และให้คืนสายสะพายและมงกุฎให้กองภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่ออกหนังสือฉบับนี้ จึงเรียนมาเพื่อดำเนินการต่อไปนี้ จึงเรียนมาเพื่อดำเนินการต่อไปนี้ นางวิลาวัลย์ตั้งตัวดี ผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดการประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ซึ่งประกาศนี้ถูกประกาศออกมาขณะทำการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม รอบไฟนอลอยู่ หลังจากนั้นเอรินปิยธิดามิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ที่ถูกปลด ได้เคลื่อนไหวทันทีโดยโพสต์ชี้แจงพร้อมโต้กองประกวด ลั่นยินดีคืนมงกุฎให้ ขอออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะรอฟังก็รออ่านนั่นแหละ อันดับแรกเลยนะคะ ทางกองบอกว่าเราไม่ทำหน้าที่ให้กับกองประกวด เราเข้ากองประกวดจ้างช่างแต่งหน้า ทำผมทุกรอบเพื่อขึ้นประกวดส่วนในเรื่องของการทำกิจกรรมในกอง เราลงไปทำกิจการมากับกองทุกๆกิจกรรมค่ะ ยกเว้นในช่วงที่เราป่วยมีช่วงหนึ่งที่นางงามหลายๆคนป่วย และพี่ทีมงานกลัวจะทำให้เพื่อนนางงามติดไปด้วย พี่เขาเลยแจ้งไม่ให้คนที่ป่วยลงไปทำกิจกรรมเพื่อเซฟนางงามคนอื่นๆ กิจกรรมที่เราไม่ได้เข้าร่วม คือ การเวิร์กช็อปซิตราและการเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น โดยสามารถตรวจสอบเรื่องนี้จากทางกองประกวดได้ค่ะเรื่องที่เข้าถึงยากจริงไหมจริงค่ะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตอบแชทจริงๆซึ่งเรื่องนี้ทำให้มีปัญหาอยู่กับหลายๆคนและหลายๆครั้ง สำหรับเราเราได้ทำหน้าที่มิสแกรนด์กำแพงเพชรอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถแล้ว และเราเคารพการตัดสินใจของทางกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร เราขอน้อมรับทุกการตัดสินใจของกองประกวดค่ะและยินดีมากๆที่จะส่งมงกุฎและสายสะพายไปคืน ทั้งนี้ทั้งนั้นโพสต์นี้คงเป็นโพสต์สุดท้ายที่เราจะดำรงตำแหน่งในฐานะมิสแกรนด์กำแพงเพชร เราจึงอยากให้กำลังใช้ตรงนี้ในการขอบคุณพี่เจอาซาคารเจเจและห้องเสื้อ เกรซมาเอบางกอกหนูขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจของหนูที่พี่มาเอ็นดูคนแบบหนู ทุกชุดที่หนูใส่ตั้งแต่ประกวดพี่ตั้งใจตัดมากๆหนูขอโทษที่อาจจะไม่ใช่เด็กที่น่ารักและทำตัวไม่น่ารักกับพี่แต่พี่ก็ไม่เคยทิ้งหนูไปเลย หนูยังยืนยันว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้หนูขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ส่งหนูไปยืนบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้สำเร็จ ขอบคุณด้อมดักแด้แฟนด้อมเล็กๆที่อบอุ่นมากๆขอบคุณที่ชอบและ support เราที่เราเป็นเราไม่เคยบังคับ กดดันอะไรเลยแม้ว่าเราจะตอบแชทช้า feel ส่งจดหมายมาคุยยังวกว่าก็ตามขอบคุณที่ส่งน้ำส่งข้าว ส่งนมส่งยาและส่งกำลังใจตลอดการเก็บตัวหนึ่งเดือนน้ำหนักขึ้นแน่นอน ขอบคุณทางกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์มิสแกรนด์ไทยแลนด์คุณครูพี่ staff ทีมงานและเพื่อนๆอีกเจ็ดสิบหก จังหวัดที่น่ารักกับเรามากๆกอง สองพันยี่สิบสาม อบอุ่นมากเมื่อวานมีแต่คนมากอดฮือ เรายังคงอึ้งและเซอร์ไพรส์กับระบบการทำงานของกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์มันมืออาชีพและเป็นระบบมากกว่าโชว์จะออกมาได้แบบเมื่อวานทุกคนทำงานกันหนักมากจริงๆ สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ทุกๆคนด้วยนะคะ ปอลิงขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะจะทยอยตอบนะทุกคนน่ารักมากๆเลย